ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์อิอนเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้ของลูกค้าจากจังหวัดชลบุรี ส่งมา รอบนี้รอบที่สาม ภายใน หนึ่งเดือนนะครับ ก็เป็นรอบที่สามแล้ว รอบแรกส่งมาซ่อมด้วยอาการเปิดไม่ติด รอบแรกนะครับ เปิดไม่ติด ก็ตรวจเช็คซ่อม เปลี่ยน อ่ามันมี MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง converter ตัวนี้นะในตำแหน่งนี้เลย เปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง converter นะครับ แล้วก็ส่งกลับไปลูกค้าเอาไปใช้งานได้สองวัน เครื่องเปิดไม่ติดอีก อาการเดิมนะครับ ส่งกลับมาใหม่ ส่งกลับมาตรวจเช็ค พบว่า capacitor ทั้งสี่ตัวบวมหมดเลย ซึ่งในตอนแรกที่ส่งมาซ่อม อาอาการเปิดไม่ปิดไม่ติดในตอนแรกเปลี่ยน MOSFET ไปใน capacitor ยังไม่บวมนะฮะลูกค้ากลับไปใช้ได้สองวัน capacitor บวมทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แล้วก็มี capacitor ตัวหนึ่งช็อต ก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติด นะครับ ก็ทำการเปลี่ยน capacitor ไปสี่ตัว แล้วก็เปลี่ยนพัดลมใส่พัดลมไปตัวหนึ่งพัดลมลูกค้าไม่หมุน แล้วก็ แก้ไขบริเวณนี้ อ่ามันเป็นคราบขี้เกลือนะไร้ตะกั่วล้างทำความสะอาดนะครับ กลับไป ลูกค้าเอาไปใช้ได้อีกไม่กี่วันนะครับ เกิดอาการช็อต เบรกเกอร์ตัด ก็ลูกค้าทำการตรวจเช็คแล้วก็พบว่า ตัวนี้ไอตัวเดิมนี่แหละ มันช็อตลูกค้าก็ใช้งานอยู่ประมาณสี่ สามหรือสี่ตัวนะ ก็ปรากฏว่าตัวนี้ช็อต ส่งกลับมาซ่อมอีก ทำการตรวจเช็คแล้วตอนนี้ฟิวส์ขาดนะฮะแล้วก็มี MOSFET ตัวนี้ช็อต อันนี้เป็นรอบที่สามในหนึ่งเดือนเนาะซึ่ง ในรอบแรกซ่อม เปลี่ยน MOSFET ทางด้าน converter นะครับ รอบที่สองเปลี่ยน capacitor นะฮะกับแก้ไข เปลี่ยนพัดลมไปตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ บริเวณ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ รอบที่สาม มาเสียทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ก็ซึ่ง ต้องแจ้งก่อนนะฮะว่า มันคนละส่วนกับที่ซ่อมไปในสองครั้งแรกนะครับ นะฮะครั้งแรกเปลี่ยน MOSFET ครั้งสองเปลี่ยน capacitor ครั้งที่สามที่ส่งกลับมานี่กำลังจะซ่อมเนี่ยนะครับเสียทางฝั่ง เอ ซี ฟิวส์ขาด MOSFET ช็อตแต่ ผมก็เห็นใจลูกค้าเนาะเสียเสียตังค์สองรอบแล้วภายในภายในเดือนเดียวเนี่ย นะฮะ เสียเงินสองรอบแล้วนะครับ ซึ่ง รอบนี้ถ้ารวมรอบนี้เลยจะเป็นรอบที่สามเพราะว่าถ้า ถ้าซ่อมเนี่ยเอาตามหลักแล้วมัน มันก็คนละส่วนกับที่ซ่อมไปครั้งที่แล้วเนาะนะครับคือถ้าถ้าถ้าเป็นช่างเขาก็ต้องคิดเงินอีกนะเพราะว่าคนละส่วนกันแต่ครั้งนี้ผมจะทำให้ฟรี นะครับ คือคือก็เห็นใจแหละนะซ่อมไปแล้วมันใช้ได้ไม่ไม่กี่วันพัง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละส่วนกันกับที่ผมซ่อมไปในสองครั้งแรกนะครับ ผมทำทำให้ให้ฟรีเลย เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ไม่คิดค่าแรง แต่ขอค่าส่งกลับอย่างเดียวนะขอค่าส่งกลับอย่างเดียว ผมทำให้รอบนี้ทำให้ฟรีๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละส่วนกัน คือก็ก็เห็นใจเนาะซ่อมไปแล้วก็มันมันเอาไปใช้ได้ไม่นานก็พังอีก แต่ว่าไอ้สาเหตุที่พังนี่ผมก็ไม่ทราบนะเพราะอะไร นะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับไฟ เอ ซี ไม่เสถียร หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ครั้งนี้ดูแลกันไปฟรีๆเลย ถือว่าก็เป็นลูกค้าประจำแหละ ก็ส่งมาซ่อมหลายรอบนะฮะมีตัวอื่นที่เคยส่งมาซ่อมด้วย นะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนฟิวส์กับ MOSFET นะ อ่ะครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ และฟิวส์เสร็จเรียบร้อย วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ ทางฝั่ง เอ ซี ก็ได้สัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ปกติทั้งสี่ตัว เดี๋ยวมา ทดสอบเบื้องต้นดูนะครับ ว่าจะสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่า ในการป้อนแรงดัน ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ ตัวเครื่องเริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ ต้องอยู่ที่ ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์สูงสุดนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้า วัตต์สูงสุด อ่า โอเค ตัว Grid Tie Inverter ผลิตไฟได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวยึดใส่เหล็กประกับ ยึด MOSFET แล้วก็เดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆ อีกทีหนึ่ง อ่ะครับ ก็ใส่เหล็กประกับยึด MOSFET เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมา test อีกทีหนึ่งที่กำลังวัตต์สูงๆ อ่ากระแส power supply ที่ สิบแปด แอมป์ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ ถ้าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ หกร้อย วัตต์ เริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดูอีกรอบหนึ่ง หกร้อยสิบเจ็ดวัตต์ หกร้อยสิบเจ็ดสูงสุดนะฮะอยู่ที่ประมาณหกร้อยสิบเจ็ดวัตต์ อ่ะโอเค ตัว Grid Tie Inverter รันได้ปกตินะครับผลิตไฟออกมาได้ปกติ อ่ะก็สรุปการซ่อมนะครับ อ่า ครั้งแรกนะ เปิดไม่ติดนะฮะ MOSFET Converter ช็อตนะครับเปลี่ยน MOSFET Converter กลับไปใช้ได้สองวันเปิดไม่ติดอีกนะครับ capacitor บวมสี่ตัวนะฮะมี capacitor ตัวหนึ่งช็อตก็เลยทำให้เปิดไม่ติดเปลี่ยน capacitor นะครับ เปลี่ยนพัดลมแก้ไขชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับกลับไปใช้ได้ไม่กี่วัน เบรกเกอร์ตัดนะฮะ error ไม่ run เช็คตรวจเช็คพบฟิวส์ขาด MOSFET ช็อตนะครับ ส่วนในในครั้งที่สามเนี่ยนะฮะก็ซ่อมฟรี นะอันนี้ผมซ่อมให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายมีค่าส่งกลับอย่างเดียว ก็เปลี่ยน MOSFET นะครับเปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติ ก็โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ